ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านญาติธรรมทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมไปดูคลิปเอ้าทำไมมันกระตุก คือมันอาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ บางทีมันมันอาจจะติดติดขัดขัดนะ แต่ว่าวันนี้ครับ ผมมีความตั้งใจที่จะมาพูดนะครับ ในสิ่งที่ผมได้ปฏิบัติอยู่เนาะ คลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องเรื่องเวลาครับ คือเรื่องเวลามันเป็นยังไงอาจารย์มัน คือผมเข้าใจว่าทุกคนอ่ะอยากจะปฏิบัติธรรม แต่ด้วยเงื่อนไขของเวลาเนาะ จริงๆ เงื่อนไขในการปฏิบัติธรรมมันมีครอบครัวเรื่องครอบครัวมีหน้าที่การงานเรื่องเวลา เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องเวลาครับ เราต้องจัดการครับ เราต้องใช้คำว่าอะไรนะ เราต้องใช้คำว่าช่วงชิงเวลาในชีวิตประจำวันให้ได้ ในการปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติคืออะไรอาจารย์วันก็คือเอาจิตเกาะกาย ก็คือพิจารณากาย ให้ได้เท่าไหร่ คือจริงๆเท่าไหร่ไม่สำคัญครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเริ่มด้วยตัวเรา อาจจะคนบางคนอาจจะเริ่มที่ สามสิบ นาที หรือว่าทำทุกวันหยุด วันอาทิตย์วันเสาร์ที่เราหยุด อาอาจจะเดินจงกรมพิจารณากาย หรือว่านั่งพิจารณากายอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ ส่วนบุคคล เป็นเรื่องปัจเจกบุคคลว่าเราจะสามารถที่จะจัดการจัดสรรเวลาในการปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเนาะนะครับ ถ้าเรา <coughs> ถ้าเราไม่สามารถที่จะจัดการเวลาหรือว่า <coughs> เราไม่มีเวลาครับ หรือว่าเวลาน้อย สามสิบ นาที แต่ว่ามันมันเกี่ยวกับความต่อเนื่องเลยครับ ความต่อเนื่อง ถ้าเราไม่ต่อเนื่องเนี่ย หรือว่าเรามีความเพียรน้อยเนี่ย มันจะมีนิวรณ์ครับ <laughs> นิวรณ์ตัวนี้จะเป็นตัวที่มาขวางกั้น ไม่ให้เราเกิดความเขาไม่ให้เขาเรียกว่าไม่ให้เราเกิดมรรคเกิดผล ไม่ให้เราเกิดผลสำเร็จในการปฏิบัติ มันจะทำให้เรามีนิวรณ์ความง่วงเหงาหาวนอนความขี้เกียจขี้ค้านความลังเลสงสัย แต่ว่าถ้าเราปฏิบัติด้วยความต่อเนื่องด้วยความเพียร เราจะมีอินทรีย์ห้าครับศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เราจะแก่กล้า เราก็จะสามารถเอาชนะนิวรณ์ได้ การที่เราจะเอาสามารถการที่เราจะสามารถเอาชนะนิวรณ์ได้นะ เราก็ต้องพิจารณากายครับ พิจารณากายคุยให้มาก พิจารณาให้มาก ตามตามระยะเวลาตามสิ่งที่เราช่วงชิงเวลาในการปฏิบัติได้ เอาอาจารย์บัน แล้วนี้ผมจะพูดถึงลักษณะของผมเนาะ อาจารย์มาแล้วปฏิบัติยังไง คือผมจะมีลักษณะมาว่า เป็นการสร้างเงื่อนไข สร้างกรอบเวลาก็คือกำหนด คือผมใช้คำว่าอธิษฐานจิต พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญทักขิณายุท่านบอกว่าเป็นการตั้งปณิธานนะครับ เป็นการตั้งปณิธานที่จะปฏิบัติธรรม คือยกตัวอย่างเนาะ คือหลังจากที่ผมกลับมาจากฟลอริดาน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กันยายนเนาะ คือผมมาบ้านปุ๊บ ผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไงดี คือก่อนหน้านั้นที่ผมไปฟลอริดาสามวันอ่ะเอ้ยผมไปฟลอริดาสิบวันเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้ปฏิบัติเต็มที่ไงครับเพราะว่าเราไปทำงานไปช่วยหลานประมาณนี้ครับผมก็เลยได้ตั้งปณิธานนะครับได้ ตั้งปณิธานอธิษฐานจิตสำเร็จได้สามอย่าง ก็คือพอสำเร็จสามอย่างปุ๊บผมก็ปฏิบัติสามช่วง อันนี้เป็นช่วงที่สองเนาะวันที่เก้าเอ้ย วันที่เก้าถึง สิบเจ็ด วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ดอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมทำอยู่ล่าสุดเนาะ ล่าสุดผมก็คิดว่าแบบ เราก็ลองอธิษฐานนะครับว่า ขอให้ <coughs> พ่อบ้านเนาะพ่อบ้านผมเขาเป็นคนเป็นเป็นวาดภาพขายเป็นอาร์ติสครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ตั้งอธิษฐานจิตขอให้นายชานมาแม่มีงานเข้าเงินเข้าร่ำรวยเงินทองก็คือหมายถึงว่าขอให้เขาได้ขายงาน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบ มัน ผมเคยพูดให้ฟังเลยนะว่าการอธิษฐานจิตมันเป็นเรื่องความเชื่อ ที่เราอธิษฐานเพื่อที่จะ บังคับ สร้างกฎเกณฑ์ให้เราปฏิบัติตามกรอบเวลาที่เรากำหนดไว้ผมก็อธิษฐานจิตว่าขอให้ พ่อบ้านได้ขายงาน ช่วงวันที่เก้าถึงวันที่สิบเก้าตุลา วันนี้วันที่สิบสามเนาะ รู้ไหมครับว่าพ่อบ้านขายได้ตั้งแต่วันที่แปดแล้วครับ ผมก็ วันที่แปดไม่นับนี่เพราะว่าเราเริ่มวันที่เก้าอะไรประมาณนี้ รู้ไหมครับวันที่เก้า ตื่นเช้ามาพ่อบ้านว่าไงยู มีลูกค้าสั่งงานมาอ้าว <laughs> งานเข้าจริงๆแต่ว่าสิ่งที่ผมอธิษฐานจิตมันมัน มันจะเกินไปไหมอ่ะผมว่าถ้าพ่อบ้านได้ขายงานในช่วงนี้วันที่เก้าถึงสิบเก้าตุลาเนี่ยผมจะปฏิบัติ สิบเก้ารอบต่อวันตั้งแต่วันที่สิบเก้าตุลาจนถึงสิบเก้ากันยาเอ้ยสิบเก้าตุลาถึงสิบเก้าพฤศจิกาเฮ้ยมันหนึ่งเดือนเลยเหรอ คือปกติผมจะ อธิษฐานจิตปฏิบัติเก้าชั่วโมงเก้าวันต่อเนื่องเก้าวันต่อเนื่อง ไม่ได้คิดว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งเดือนครับผมก็เลยเอ้าอธิษฐานแล้วก็แล้วมันก็เป็นจริงครับ มันก็เป็นจริงตามที่อธิษฐานจิตแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจนะครับสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นกับผมอ่ะ คือลูกค้าเขาจะซื้ออยู่แล้วครับ <laughs> ลูกค้าจะซื้ออยู่แล้วแต่ว่าเขามาซื้อในช่วงที่ผมอธิษฐานจิตพอดี อันนี้ไม่ใช่ว่าเราอธิษฐานแล้วมันมันเกิดผลอะไรประมาณนี้ครับไม่อยากให้เรามีความเชื่อหรือว่าอะไรนะ หรือว่ามีจุดมุ่งหมายในการปฏิบัติธรรมแบบอื่นอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าจุดมุ่งหมายในการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เราสิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะแต่ว่าสิ่งที่ผมอธิษฐานจิตไว้ เพื่ออะไรครับเพื่อที่บังคับตัวเองครับ คือการปฏิบัติธรรมเราอยู่ๆจะมานักขึ้นเฮ้ยฉันจะปฏิบัติธรรมนะฉันจะเดินจงกรม มันทำได้อยู่ครับแต่ว่ามันพอ <coughs> พอต่อไปเรื่อยๆมันก็จะมีเขาเขาเรียกว่าเราไม่มีอะไรมอตัวตัวเองใช่ไหมครับ มันไม่มีอะไรกระตุ้นให้ตัวเองปฏิบัติ ผมก็เลยสร้างเงื่อนไขครับ เขาเรียกว่าสร้างเงื่อนไขสร้างกรอบเวลาเป็นข้อบังคับตัวเองให้ปฏิบัติธรรม อย่างเก้ารอบต่อวันเก้าวันต่อเนื่อง ทีนี้ล่าสุดมันใช่มันไม่ใช่เก้าวันนี่สิบเก้าตุลาถึงสิบเก้าพฤศจิกาเดือนหนึ่งครับ ก็แสดงว่า เนาะอันนี้เป็นความเชื่อเนาะก็แสดงว่า เขาให้เราต้องการปฏิบัติ เขาต้องการให้เราปฏิบัตินะครับ ก็เลยต้องปฏิบัติวันที่สิบเก้าถึงสิบ สิบเก้าตุลาถึงสิบเก้าพฤศจิกาคือพิจารณากาย <coughs> สิบเก้ารอบ แต่แต่ผมไม่ได้ว่าเดินจงกรมสิบเก้ารอบนะ ก็คือพิจารณากายตั้งแต่ปลายผมถึงปลายเท้า ปลายเท้าถึงปลายผม พิจารณากระดูกสองร้อยหกชิ้น พิจารณาป่าช้าเก้าแล้วก็สรุปโพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็น ก็เป็น เรื่องที่มาเล่าให้ฟังว่าอาจารย์วัน ไม่มีเวลาทำยังไง เขาเรียกว่าช่วงชิงเวลาในชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดในการปฏิบัติธรรม อาจจะเป็นวันหยุดที่เราไม่ได้ทำงานเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ตื่นนอน ก่อนนอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องสร้างเงื่อนไขครับ อย่างที่ผมว่าเราอธิษฐานจิต <coughs> แต่เผอิญว่าสิ่งที่ผมอธิษฐานมันเป็นจริงหมดเลยครับ เป็นจริงก็ <coughs> ขอโทษนะครับ มันเป็นจริงก็คือหมายถึงว่า เป็นจริงในสิ่งที่เราอธิษฐานไว้ แล้วมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเราอธิษฐานแล้วเราพูดแล้วเราต้องทำประมาณนี้ครับ เป็นสิ่งที่บังคับเราโดยอัตโนมัติ อันนี้ก็ เป็นประสบการณ์เนาะ เป็นประสบการณ์เป็นสิ่งที่ผมทำอยู่แล้วมาเล่าสู่กันฟัง เฮ้ยอาจารย์วันมันไม่ได้หรอกเราต้องทำมาหากินแต่ละวันเราจะมาเดินจงกรมได้ยังไงประมาณนี้ครับ ก็อย่างที่ผมว่าครับ เราต้องช่วงชิงเวลาในชีวิตประจำวัน ถ้าเราไม่ปฏิบัติเนาะ ถ้าเราไม่ปฏิบัติ ถ้าเราไม่ไปศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เนี่ย จิตเรามันก็จะไปทางโลก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าจิตเราไปทางโลก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเราเกิดปัญหาขึ้นมา หรือว่า ถ้ามีอะไรมากระทบเราครับ มันก็จะทำให้เราทุกข์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ทุกทางโลกเป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ว่าถ้าเรามาทางธรรม มาศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ มาศึกษา <coughs> มาพิจารณากาย มาเจริญสติปัฏฐานสี่ มันจะทำให้เรารู้แจ้ง อริยสัจสี่ มันก็จะทำให้เราสามารถจัดการกับกิเลสได้ ความทุกข์มันจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ความทุกข์มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นอยู่กับจิตเราครับ ขึ้นอยู่กับจิตเราที่ฝึกดีแล้ว เขาเรียกว่า ฝึกจิตให้ เขาเรียกว่าเราการ การเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นการฝึกจิตให้อยู่ในกาย พอจิตอยู่ในกายมันก็ไม่มีกิเลสสามตัวครับ ราคะโทสะโมหะ อันนี้เรารู้แล้วนะ ถ้าเราคิดถึงคนอื่น จิตส่งนอกคิดถึงคนอื่น ราคะโทสะมันเกิด แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราเอาจิตในกาย จิตเกาะกายไว้ ตับไตไส้พุง มันไม่เกิดกิเลสไงครับ มันก็เลยกิเลสจะลดลง แต่ปัญหาของเราคือเราไม่มีเวลา ปัญหาของเราว่าเฮ้ย เราจะทำได้กี่นาทีอะไรประมาณนี้ครับแต่มันก็มีหลักของมันคือเราให้เราพิจารณาให้มากคุยให้มากหาข้อมูลมาคุย ให้จิตเข้าใจจิตเขาก็จะไปรับคำตอบครับ จิตเขาก็จะมีคำตอบว่าร่างกายไม่ใช่ของเราร่างกายมันไม่ได้สวยงามร่างกายไม่ใช่ของเราก็ไปตัดอุปทานขันธ์ห้าความยึดมั่นถือมั่นตัวเองร่างกายไม่สวยไม่งามมันก็จะไปตัดฉันทราคะความรักตัวเองอันนี้คือปัญญาครับ แต่คำว่าที่เราจะไปลดอัตตาตัวตนว่ามันไม่ใช่ของเราตัวกูของกูเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆมันจะเกิดขึ้นครับเรามันต้องผ่านขบวนการเจริญสติปัฏฐานสี่ต้องผ่านขบวนการเจริญมรรคต้องผ่านการพิจารณากายต้องผ่านการเห็นกาย จิตถึงจะได้คำตอบว่าร่างกายไม่ใช่ของเราทีนี้ ความยึดมั่นถือมั่นตัวกูของกูก็จะลดลงอ้าวเรือนชานบ้านช่องสามีภรรยาลูกไม่ใช่ของเรานี่อะไรประมาณนี้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายครับเราต้องพิจารณาให้มากคุยให้มากเจริญสติปัฏฐานสี่ให้มากเนาะ คลิปนี้ก็อย่างรวดเร็ว ก็คือสรุปนะครับก็คือหมายถึงว่าการที่เราจะช่วงชิงเวลาในชีวิตประจำวันในการปฏิบัติธรรม เราต้องสร้างเงื่อนไข โดยการอธิษฐานจิตโดยการตั้งปณิธานเพื่อเป็นการบังคับตัวเองครับเพื่อที่จะบังคับตัวเองให้เราปฏิบัติอยู่ใน ช่วงเวลาที่เรากำหนด <coughs> เราอาจจะเอาสามสิบนาทีก่อนครับอ้าวทุกวันอาทิตย์วันละสามสิบนาทีทำยังไงสามสิบนาทีไม่ใช่นั่งสมาธินะครับพิจารณากาย พิจารณากายดูผมขนเล็บฟันหนังคุยให้มากพิจารณาให้มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่ะสามสิบนาทีแล้วก็เป็นสี่สิบห้านาทีก็หมายถึงว่าเราก็จะมีเขาเรียกว่าเราจะมีอำนาจในการคุมจิตมากขึ้น เพราะเพราะเพราะเรามีมาทางธรรมครับทางธรรมมันก็จะมากกว่าทางโลก แต่ว่าถ้าเราถ้าเรายังไม่ปฏิบัตินะทางโลกก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามาทางธรรมสิบ ทางโลกก็เหลือเก้าสิบ มาทางธรรมยี่สิบทางโลกเหลือแปดสิบ แต่เมื่อไรก็ตามที่เรามาทางธรรมหกสิบ ทางโลกสี่สิบอันนี้ครับสำคัญมากจิตเราเราก็จะมีความสามารถในการคุมจิตให้อยู่ในกายนะครับราคะโทสะโมหะก็จะค่อยๆลดลงเบาบางจางคายแล้วก็สิ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรนะครับ เป็นจุดมุ่งหมายในการปฏิบัติธรรมก็คือให้เราสิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะนะครับก็เป็นกำลังใจให้เนาะว่าจะอธิษฐานจิตยังไงจะตั้งปณิธานยังไงมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเราเราทำอาชีพอะไรเรา ครอบครัวเป็นใจไหมเรามีเวลาเท่าไหร่เราจัดการเราได้เพราะว่าตัวเราเราจะรู้ครับว่าเราจะได้กี่ชั่วโมงต่อวันสามสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงต่อวันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกท่านดวงตาเห็นธรรมนะครับสวัสดีครับ